ตายโอ้ ให้ที่อยู่อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you I love you I love you ครับ ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะครับพอดีปีไม่กระจับ ติจ้าครับ เจ๊น้องแล้วไปรู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นะติจ้าครับ พี่นุ้ยนี่ไม่รวยอะไรนี่จะพูดทำให้เราใจอ่อนใจยาลาค่า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นายแก้วเจ้าก็ทำความเคารพม่อมพอ
โชคดีนายแก้ว มากันทั้งหมด3นายก็ขอเชิญตรงนี้
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายโตกราบถวายบังคม ม่อมพอที่เคารพมีประการใดรับสั่งประการใดรับสั่งมันด้วยเกล้าพวกเราจะจัดการมาแล้วค่ะ
ว่ายังไงตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องช่วยแก้ไขนายแก้วว่ายังไงบ้าง
ม่อมพอตามเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ไอ้แก้วนี่แรงเลยไม่ก็เรียกว่าไม่รู้จักคำพูดตัวเอง นั่นมึงว่าแรงแล้วไม่รู้จักคำพูดตัวเองเลยล่ะโต มันแรงว่าเพื่อก็เดียว มันแรงว่าเกล้ากระหม่อม กูตามเลยแต่ต้องว่าเกล้ากระหม่อมคืออะไร กระหม่อมคือหัวเกล้าคือมวยผม ไอ้กูตามเลยแต่ว่าหัวไอ้แก้วเหนียวผมไหนแต่มามวย เกล้ากระหม่อมน้อยผมมันจะยังตักเส้น ดูแก่ไตเนี่ย ฮันในแก้วแต่ว่าบัดน้อยไปในลาดไม่ได้ใจมวกมันในอ่างคอยจะจวก จริง จะแรงไอ้เจ้าให้อยู่ปนั้นกูไม่ใจจบ รำคาญแก่ไตตุกจริงของเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไงบ้างนายยอดทอง
ครับการสถานการณ์บ้านเมืองไม่ก่อจะต้องทุกข์ครับ เรื่องราวที่ว่าเกิดขึ้นไม่เป็นแต่ละวันบ้านเมืองเราเป็นโรคกับใครเพราะว่าคนบ้านเราก็เรากันเองอยู่พี่จริง ฮะ มากมายกับสมัยนี้ประชาชนเกิดปัญหาคือปัญหาความจน
ปัญหาความจน
พระเจ้าขา ทีนี้การที่เป็นปัญหาความจนนี่มีจนสองแบบเลยกับจนสองประการพระเจ้าขา
มันมีจนไหนบ้าง
มีจนเปียกกับจนแห้ง ให้ได้เหล่าจนเปียกจนแห้งหอมาจนแห้งกันจนแก๊กแก๊ก จนเปียกจนแจ๊กแจ๊ก จนแตดแตด จนเปลือกแก่ตาย ตุกกิ้งก็โต
มีปัญหาเรื่องความจนนายโถนายทอง
ครับ ให้ปัญหาเรื่องความจนนี่มันแก้ไขกันไม่ไหวเท่าไหร่ ตุกปัญหา
เหรอครับ
แล้วกูเครียดจริงไงแกเครียดเมียกูไม่ใจน้อยๆเครียดกลั้นกว่าป้าเครียดใจเมียไม่จบ คนเราโยกันแล้วได้กันแล้วต่อพันปลื้อป้ากันในตลอดหลอดกว้างผมไหม หลังทิ้งหลังยางมันไม่ใจเข้าใจเรากัน กูเครียดเต็มปลุกเรายกขึ้นตัดยาง ปลุกพัวปลุกพัวยกขึ้นตัดยางหลังตีเราลบมาแต่ไปเตียวงานเตียวเรื่อยมาจำรู้เรื่อง ปลุกเหล็กในโจ้ปลุกเหล็กในโจ้ปลุกเหล็กในโจ้เครียดแก่ไตแล้วไม่ใช่ปลุกธรรมดาลำปลุกรอมปลุกเป็นเพลง <laughs> ปลุกปลื้อแล้วปลุกเป็นเพลงพอกูนอน ลับๆมันเอามือไปคิดว่าผูก หัน มันว่าเปลือมันว่าเนียลึงเนียลังยกขึ้นเนียลึงเนียลัง เนียลึงเนียลังยกขึ้นเนียลึงเนียลังหัวคำกูหลับเบตังยกขึ้นเนียลึงเนียลังอ้วนตมสักกำมาลงน้ำตัดยางโอ้ นี่แม่จ่าบรถไฟนี่มีกี่ชั้นเด็กว่ามีชั้นหนึ่งถึงชั้นสามมึงขึ้นเลยมึงขึ้นเพื่อกูยืนหนึ่งปักนะกูจบชั้นสี่ละ ไอ้ตำพลือได้ครับบ้านกูเจอตัวลังคา หนังไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู้นปล่อยแรงแล้ว ลำการกลั้นกว่าบ้าน นี่ลูกนะวันนี้เธอได้เข้ามาค่ะพอแต่เช้าลูกเจ้าวารี เธอนี่เป็นเจ้าในเป็นผู้ชายในคราบผู้หญิง พอซ่อนในเธอ ทำตัวเป็นกระเทย ให้เธอทำตัวเป็นกระเทยระยะ3 เดือนเธอเป็นผู้หญิงได้เหมือนเปียบ
ก็เป็นความกรุณาคุณหลวงพ่อละจ๊ะ วารีจะต้องจัดการ ไปนำเอาสิ่งดีๆมาสู่ประชาชนนี้ได้
เพราะเตรียมโยใต้เบาๆเข้าวัดนี่ลูกต้องมีศิษย์วัดที่ช่วยๆเพื่อรอไว้เด็กใจเข้ามาซึมซับเอาธรรมะ อันเป็นความคิดที่ดีของตาฤาษีนวดกอด โชคดีเลยในสิ่งที่กระทำ สวัสดีกับท่านอาจารย์นมัสการนายปุ่นแก้ว น้ำปั่นเปลือยแล้วอาจารย์นี่ มาอยู่ในวัดนี้สร้างคุณงามความดีกันลูก พระตันซ่อนไปเร็วจะเป็นลูกกำพระตีเตียงแตก
ค่ะพระท่านว่าชั่วดีนี่อยู่ที่การกระทำ
ทุกลูกชั่วดีอยู่ที่การกระทำ สูงต่ำขึ้นอยู่กับนายมือควัด ไอ้ปีนี้ได้แลกเหลืองบาเนี่ยตานัด
พี่เปียกทำตัวอายเด็กบ้างไหมคะ
แล้วกูบัดซี่ไร
พูดเรื่องอะไรอะสูงต่ำอะไรอะ
มันแลก เรื่องไอ้โล
ไฮโลนี่มันคืออะไรอะพี่เปียก
ใกล้ๆครับโอวันทินนะ จะจ้องกินแร่ตะแก้วนะอีเบอร์ ใส่แรกกว่านั้นนะครับน้อง โย่ปลื้มที่ไม่รู้จักไอ้โล ก็ไม่ได้บาเหมือนมึงก็ว่าชั่วดีอยู่ที่การกระทำ สูงต่ำนี่อยู่ที่ใจเราคิดมาแน่ไม่หลังที่ใจเราคิดว่าสูงว่าขึ้นต่ำก็ลุย ไปเอาแน่นอนเลยกับการพนันไอ้โลนี่มันมาเทไหม เนี่ยมันแลกอยู่ปะนั้น ไอ้เปียกนี่เมื่อก่อนเคยรวยลูกแต่ตอนนี้ลมละลาย
พี่เปียกเคยร่ำรวยเลยครับคุณแก้ว
กับรวยนี่วังนี้ลมละลายแล้วเพราะเล่นการพนันคนเราจึงรวยแต่ไรกันถ้าไม่รู้จักกดออมไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักความพอดีกันลำบากต้องทำได้จากเป็น ปลาตันซ่อนไว้แล้วลูกนะ
ค่ะหลวงพ่อ
เกิดเป็นคนที่เราอย่าเย้ยมันเกินตัว เกิดเป็นคนลูกเออตื่นลองเปรียบเทียบเลยแต่ลูกว่าระหว่างต้นไม้ใหญ่กับหญ้าคานี่อะไรดีวะ ต้นไม้ใหญ่กับหญ้าคานี่ต้นไม้ใหญ่ลำบากกว่าหญ้าคา
ทำไมเลยจ๊ะ
เมื่อยามเจอมรสุมพายุพัดพา ต้นไม้ใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ต้านแรงลมไม่อยู่มันต้องหักต้องโค่นต้องล้ม แต่ถ้าเราทำตัวแบบหญ้าคาดีที่สุด เวลาลมพัดหญ้าคามันปลิวไปตามลม เรียบไปกับพื้น พอถึงเวลาลมเงียบมันก็ตกขึ้นเหมือนเดิม จริงอาจารย์ หญ้าคาดีที่สุด เออ เกิดเป็นหญ้าคานี่ดีที่สุด มันไม่มีศัตรู แล้วเวลาแห้งก็ฉุดนั่น ปลุกหรอยนะ เออ หรอยจำไปนอนบ่ายตอง ผัวเมียเริ่มปลุกกับกูเริ่มเต้นรำวง <laughs> ปลุกปะนั้น เออ ปลุกปะนั้นเลยกินเลย ทีนี้กูวีกันเลย กูร้องเพลงสวนไปกันว่าแหกเมีย มึงว่าพรือ กูว่าจังซี่ต้องตองหมอม <laughs> มันลงไปนอนแกงอยู่ข้างตู้เย็น มึงว่า ไอ้น่าเอ็นดูเมีย ฮันโน ยกขึ้นเลยว่าเจ้าเอ็นดูแปรบเมีย จอย ควักมอง ควักมอง หัวเมีย ควักมอง ควักมอง โอ้ ฮันโน แต่ตุกจริง แต่ตำปรื้อ เครียดกับเมีย เครียด แล้วกูวิบหนักหนา แต่ชอบเมียกูกับเรื่องเล่นแกง โอ้ ฮันโน เครียด แต่ตำปรื้อ ชอบเล่นแกง เออ แล้วเวลาไปเก็บยางก็เหมือนไอ้โบก้าแกง โตไปชวนเหล็กไม่ตันนู้น ฮันเนอ เมียกูจะเดินเก็บยางอยู่ตรงคนกู แกงเวอร์ แกงเวอร์ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว แกงเวอร์ พร้อมแล้วเวอร์ วันก่อนกูวิบน้ำยางถุงนึงกูคว่ำปน คว่ำใจจอย คว่ำใหญ่มันได้ไปแกงเลย อ๋อ จอย น้ำยางออกเม็ดแล้วมันใกล้เลยไปแกงอะ กูคว่ำมาแล้ว ถูกจริง เออ แบบเดืออยู่แต่ต้องนี่เป็นกูเลย
ทำไมนายโถ
จำไกลบายดีมันพอถึงที่เลย เดือตั้งแต่น้อยๆ ตายาด เดือถูกจริง อันสมัยอันพอไอ้ทองอันชื่อลุงมิง อย่าเล่าละทุกเกลียดเล่าทุกคนโรเป้ คนโรนึงโรไม่อัดวีซีดีนี่ อัดอะไรก็อัดวีซีดี เงียนมาในห้างคอยยกกองใต้มากองลุย เออ กูเดินไปเหยียบมันแต่ใจมิ้นแก่ตาย ตุงน้อย ลังโรงหนัง ไอ้นั่นไม่ใช่กองใต้ ไม่รู้เด็กไรใต้กองไว้เบือ อ๋อ ใต้กองนะ เออ จอยก็ว่าโตหลายชอบที่คุยพันลังกวาง วับ จอยโตหลายเลยตี ว่าพอต้องกันเจอนายมิงแต่แรก เขาไปซื้อตั๋วรถไฟ ใจก่อนได้เก้นี่รถไฟ ไม่เคยได้ขี่รถไฟอยู่ยังไง
ว่า
จนนะ ไม่ใช่เคยได้ขี่รถไฟมันพอกินเลย ถึงแกไปซื้อตั๋วแล้ว แกไม่ติดตำปรือ ผมไม่ตัวเล่นกับคนขายตั๋วปรือ แกไปควังคนว่าโบที่ไปซื้อตั๋วเขาแหลงไรมั่ง พอดีเช้ามันเดินไปถึงมันบอกโบขายตั๋วว่าประจวบคีรีขันธ์ชั้น 3 เฮ้ ถึงแกมาไหม ไปถึงก็ไปถึงที่ทำปรือ แกบอกกันแกว่าผมชื่อนายมิง จบ ป.4 มีเมียแล้ว ใช่ แกนึกว่าคนที่มาซื้อก่อนแกชื่อประจวบ นามสกุลคีรีขันธ์เลยจบชั้น 3 เนี่ย แกมจบจันทีมีเมียแล้วจื่อนายมิง แต่งตายโหงแต่เหล่าเปรต พี่ มันก็เหมือนกูแหละใจ เก่งแต่ได้กัน คอยไอ้โต้นะ มันว่าไปกรุงเทพก่อนเห็นไหมแกไม่ใจได้ลบหลายวันไปอยู่กรุงเทพ มึงลงไอ้โตมันจะลงไม่ตังเรียกอารถแต่ตังกูยังลุย เห็นไหมครับไอ้ตีกูไม่ครับมันกูไม่รถลบ ไม่รถลบ จอยแกไม่รถลบมึงก็รู้แล้วเจอว่ากูนี่จบจันทีหันจบปอที่คนมันกวน แต่จบปอที่แล้วแกเรียกกับไม่รถลบโบไม่เคยไปกรุงเทพมันมารู้เลยแม่มรถเที่ยวกรุงเทพก็มีแต่รถพอหนึ่งกับรถพอสองเพียเด้อ เอาลูกเอา จอยแม่กูจบปอที่แล้วกูรังไรแค่รถพอหนึ่งไอ้ช่วยว่านกูละ <laughs> ไม่เคกูเคทำไร แล้วมึงในรถรถร้อยครับรถควาย ไปเจอตัวรถควายเจอตัวรถควายไปเจอตัวรถควายกูตามแต่ใกล้ตัวว่าเห็นนี่
วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า
ครับ หมอบอกว่าปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน
ไอ้ไรอ่ะ
ขู่คลอง แม่นไปล้มกูกำกบแล้วนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้น อยู่คนเดียวมานานนี่
เลยจ้า
ครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่ เนื้อออกก็มาเร่งเลย
ไหนคะ
ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบ
เลยจ้า
ครับ ปีอยู่ที่ปีอยู่ ไม่ขับแคบเลย
อ๋อที่พี่อยู่นี่ไม่ขับแคบ
กับกว้างกว้าง
เลยจ้า
กับเป็ดไหลเรือ
ที่ไหนอ่ะ
วัดหนึ่ง อย่าเร่งได้ มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจัง
ใครอะตัวเองอะนะ น้องจ๋าใครอะ
น้องรู้ไหมพอปีมาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของปีมันคล้ายๆกับแมงมุมอ่ะ
ใส่อะ
รู้สึกว่างใหญ่ไง ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกลั้นเลยกว่าป้า กำคมเป้ น้อง
จ๋า
พันปลื้อแล้วใครไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ
เลยจ้า
ครับ น้อง
ใส่อะ
น้องนอนกลางคืนน้องเอากรรไกรมาใส่ใต้หมอนไว้สักอันนะ
ใส่อะ
ถึงเราจะอยู่ห้องกันแค่ไหนเราก็ไม่อ้างกรรไกรไง โอ้ยกรรไกรมันทิ่มหูเลย ไปใส่ใต้หมอนเลย ก้มเป็นก้อนนู่นเลย
ไงคะ
ไหนคะ นี่ปีเป็นคนพูดเก่งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลยคือเป็นทายาทนั้นของปีจักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากจุนตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงภูก็พัดกระโปรงไว้เยอะ จุนตอนปูเลยหนักกาวี เลยจ้าครับ หนูคนลังหนูชื่อไรอะชื่อเถงครับ แล่งคำคมเป็นไหมคะเป็นครับ ลองเล่ที่คะปลาพึ่งลับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาดอกบุ้งกูแล้วโอ้ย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 กุมแก่ไตก็เจ๋ง กุมเป็นน้องคะพรุ่งนี้ไปเที่ยวบ้านดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเตี๋ยวเลยจ้าจ้า หลอกไหมอะหลอกกันใจกันไม่ล้มหรอก ไอ้ร้อยหัวเขา อย่าเล่นไอ้กวน แน่ค่ะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋าค่ะวันที่14 กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกหลักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกหลักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ITU ใน